ครับที่ผมดูในคลิปนะดูที่ข่าวนะครับที่เขาลงคลิปมาผมก็ดู ปกติครับเพราะว่าผมกับสมาชิกทุกคนผมต้องคุยอยู่แล้วทุกเรื่องนะครับ
อืม
เรื่องบ่อขยะเนี่ยผมก็ปรึกษาหารือกันแต่บ้านเนี้ยที่ร้องเรียนที่ว่าร้องเรียนหมู่12เนี่ยครับที่ไปนั่นนะครับให้สัมภาษณ์นะครับนักข่าว
อืม อืม
ผมเนี่ยเป็นญาติกัน เป็นคู่เคยกันบ้านนั้น
อืม อ๋อ
ผมไปเยี่ยมแม่เขาตอนนั้นเขายังไม่เสีย
ครับ
ผมไปเยี่ยมแม่กันแล้วก็คุยปรึกษาหารือเรื่องบ่อขยะกันว่าเราทำไงกันดีปรึกษาหารือกันนะว่าบ่อขยะจะมาตั้งนะเราต้องคุยทุกคนอยู่แล้วว่า
อืม
บ่อขยะเป็นยังไงมานะมาทางไงมาไงจะเล่าให้ฟังสู้ให้ฟังกันก็คุยกันตามปกติครับว่า
คลิป มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าท่านนายก ยื่นมือหยิบของเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็มาให้ทางท่านสมาชิก เขาบอกว่าเขาไม่เอาไม่รับนั่นคืออะไรครับ
นั่นเป็น ถ้าว่าเรายื่นซองอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นนายก
อืม อืม
อาจจะเป็นหนังสือเขาฝากมาให้หรือเป็นหนังสือหรืออบต
อืม อืม
ใช่ไหมผมมีสิทธิ์ยื่นผมมีสิทธิ์ไปคุย
อืม
แค่เราไปยื่นซองไหมว่าซองหรือว่าผมไปงานศพกลับมาไปเยี่ยมแม่ใช่ไหมเยี่ยมแม่เขาอะผมเป็นญาติกัน ผมไปเยี่ยมเขาผมก็
อืม
ไปเยี่ยมเขา แล้วก็เวลาคุยเสร็จคุยเรื่องบ่อขยะเรื่องนู้นเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยเห็นเรื่องอื่นนะผมหาเขาประจำอยู่แล้วในคลิปมีเวลาผมพูดอะไรมั่ง
อืม
มีไหมผมอยากดูคลิปว่าผมพูดอะไร
อืม เห็นว่าในคลิปฟังจากคลิปเนี่ยเขามีการสนทนาเรื่องการพูดจาเรื่องการบ่อขยะเรื่องการทิ้งขยะนี่แหละปกติปกตินี่แหละแล้วหลังจากนั้นแล้วก็มีการยื่น
ธรรมชาตินั่นนะครับ เดี๋ยวตอนยืดนะผม
บางอย่าง
บางอย่างเนี่ย
เรื่องบางอย่าง
ผมว่าผมพูดอะไรมั่งขนาดเองเนี่ยผมอยากรู้ว่าคลิปตอนนั้นนะผมพูดอะไร
เออ อื
แค่นี้เองเพราะว่าผมมีหนังสือก็ได้ให้เขาก็ได้
ม อืม
เขาได้รับแล้วเอาเขาไม่เอาก็ได้
อืม
หรือเป็น
ที่ยื่นไปนั้นอาจจะเป็นหนังสือบางอย่างเป็นหนังสืออะไรพอจะนั่นไหม
หนังสือ ผมเข้าใจผมมานานแล้วครับเป็นปีแล้วเรื่องนี้เป็นปีครับผมจำไม่ได้ผมงานผมเยอะมาก
อืม อืม
ผมจำไม่ได้นะครับว่าอยู่ๆว่าผมจะเอาอะไรไปให้เขาอะ
อืม
ทุกมีเรื่องมีสิทธิ์ของผมอยู่แล้วผมเป็นนายก
อืมครับ
ใช่ไหมนายกจะทำอะไรก็ได้เพราะนายกมันยังไม่โดนสมมติว่าสมมติผมพอเอาเงินไปให้สมมตินะผมเอาเงินไปให้แม่ดูแลแม่เขาไม่สบาย
อืม อืม อืม
มุตฝากเงินให้แม่เขาก็ได้
อืม
แบบเนี้ยผมมีสิทธิ์
อ่ะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดเขาหรือเองก็ได้ทำนองนั้นนะ
เข้าใจผิดเข้าใจผิดก็ได้บางเรื่องเข้าใจผิดบางอะไรเอกสารหรือว่าทางอบตมีเอกสารไปหรือว่าผมไม่ให้เขาไปเนี้ยผมที่ผมผ่านไปผมก็อาจจะแวะผมไปแล้วนะอะไรแบบนี้ครับไปคุยกับเขา
อืม อืม
อาจจะมีอะไรบางอย่างแล้วเขาแบบเหมือนเขาไปพูดไปมันเนี้ยเราเสียหายอ่ะ
อืม นายก
<coughs> เอาผมก็วันที่29ผมก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
ทั้งสิ่งแวดล้อม ผังเมือง
อืม
สาธารณสุขอำเภอแล้วก็ โยธาจังหวัด ครับมานั่งคุยกัน
บ่อขยะ ยังไม่ได้ทำประชาคมให้สมบูรณ์ให้สะเด็ดน้ำ แต่มีการขุด ทำไปก่อนหน้านั้นแล้วจนถึงขั้นที่จะเปิดกิจการ มองยังไงครับในเรื่องนี้นะครับ
ต้นที่ขุด บริษัทเขาก็ไม่ได้มาคุยกับกองช่างว่าแบบของเขาเนี่ยมันได้ดูว่าแบบเขาอะเป็นบ่อการเกษตร ครับจะยื่นอาคารคืนเขายื่นหมดครับไปยื่นแบบหมดที่นี่อบตหมดนี่ยื่นแบบไม่ถูกต้องให้แก้ไขเพราะว่าแบบอาจจะยื่น1ตัว2ตัวอะไรแบบนี้ไปทำสร้างสี่อาคารพวกนี้ต้องแก้ไขแบบใหม่ นะตอนนี้เริ่มต้นนะครับแก้ไขแบบ
คือกลับมาแก้ไขแบบใหม่
ใช่ถูกต้องแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือน ขุดและถม ใช้พรบของอบต.อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ
ครับ
พอเราแค่อนุญาตแค่แก้ไขแบบขุดถมและขุดดินและถม
อืม
ในหน้าที่ของเราก่อนเบื้องต้น
อืม
นะครับเบื้องต้นนะครับเนี่ยผมก็เซ็นอนุมัติไปแล้วเบื้องต้นแต่การให้อนุญาตทำบ่อขยะอย่างครับ